แบบจำลองฝน ECMWF 15-16 พฤศจิกายน ช่วงบ่ายถึงเย็นวันที่ 15 มีฝนฟ้าคะนองตกหนักบางแห่งภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีลงไป ฝั่งอันดามันตั้งแต่ภูเก็ตลงไป และอาจมีฝนเล็กน้อยหรือเมฆมากภาคเหนือด้านตะวันตก ช่วงค่ำถึงดึกวันที่ 15 ฝนลดลงยังมีเล็กน้อยภาคใต้ตอนล่าง หลังเที่ยงคืนถึงเช้ามืดวันที่ 16 มีฝนเล็กน้อยภาคใต้ใกล้ทะเลอ่าวไทย ส่วนใหญ่ทางตอนล่าง เช้าวันที่ 16 พฤศจิกายน มีฝนเล็กน้อยหรือเมฆมากภาคใต้ตอนบนใกล้ทะเลอ่าวไทย บ่ายถึงเย็นวันที่ 16 พฤศจิกายน ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนเพิ่มขึ้น แต่ตกน้อยกว่าวันที่ 15 ส่วนภาคอีสานเริ่มมีเมฆมากและฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้น เริ่มจากด้านตะวันออกของภาค ริมแม่น้ำโขง และค่อยๆ กระจายเข้ามากลางภาค ภาคตะวันออกเริ่มมีฝนเพิ่มขึ้น ฝนมาจากทางกัมพูชา ภาคกลางตอนล่างมีเมฆมากขึ้น ค่ำถึงดึกวันที่ 16 พฤศจิกายน ภาคอีสานฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้น ทั้งตอนบนและล่าง รวมทั้งภาคตะวันออก ส่วนทางภาคใต้ฝนน้อย แบบจำลองนี้เป็นเพียงคาดการณ์ไม่ได้แม่นยำ100%ค่ะ พยากรณ์อากาศวันนี้ 15 พฤศจิกายน 68 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคเหนือ ภาคกลาง และภาคตะวันออก มีอากาศเย็นในตอนเช้า เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบน ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าว ดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไว้ด้วย สำหรับภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนบน และห่างฝั่งของทะเลอันดามัน มีกำลังปานกลาง โดยมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร เนื่องจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือพัดปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้และทะเลอันดามัน ขอให้ชาวเรือบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามัน เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง